วันนี้พามาดูรถรุ่น Limited ครับ เป็น Special Edition นะครับ ฉลองครบรอบ 25 ปีของ Ford ในประเทศไทย รถที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Ford Ranger XL Street Special Edition ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีตัว Ranger XL Street นะครับ ก็คือได้รับอิทธิพลจากสนามแข่งแหละ ตัวนี้ Special Edition เนี่ยสิ่งที่ต่างอย่างแรกกระจังหน้าสีดำ นะครับ ชิ้นนี้เลย แล้วก็เป็น Ford อย่างนี้ อันที่ 2 คือลายสติกเกอร์คาดแบบนี้นะครับ อันที่ 3 ก็คือล้อแม็กสีดำ ส่วนชุดแต่งอื่นๆ เช่น สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ยังมีอยู่ สเกิร์ตด้านข้างมีอยู่ สเกิร์ตด้านหลังมีอยู่นะครับ ตัวของเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 เทอร์โบเหมือนเดิม เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 160 แรงม้า 380 กว่านิวตันเมตรนะครับ อันนี้เป็นชุดปกติของเขานะ ไฟหน้านะครับ จะเห็นว่า Ford Ranger เนี่ยจะได้เรื่องของโคมไฟที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะแบบว่าได้ความดำโฉบเฉี่ยวความ slim แต่ Ford เนี่ยจะใช้โคมไฟใหญ่ ให้มันรับกับตัวฝากระโปรงที่ค่อนข้างหนา กับตัวแก้มที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ยางนะครับ สำหรับคุณผู้ชมหรือคนที่สนใจนะครับ หรือใช้รถ Ford Ranger XL Street Special Edition ที่กำลังมองหายางที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของรถปิกอัพหรือว่ารถอเนกประสงค์ก็ตาม ต้องบอกว่ามองหายางที่เพียบพร้อมไปด้วยประสิทธิภาพรอบด้าน พร้อมตอบโจทย์ด้านความคุ้มค่า วันนี้ครับ Bridgestone มียางมาแนะนำครับ ในขนาด 215/70 R16 เนี่ยมีด้วยกัน 1 รุ่นที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ Bridgestone ecopia h/l001 ยางสำหรับรถปิกอัพและ SUV เพื่อการใช้งานทั่วไป โดยมาพร้อมการใช้งานที่ยาวนานเต็มประสิทธิภาพ และช่วยประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของยาง Bridgestone ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ หรือไปที่ศูนย์บริการคอกพิทและร้านยางที่จำหน่ายยาง Bridgestone ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ก็ซีรีส์นี้นะครับต้องบอกว่า 215/70 R16 เพียงพอเลย กับเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดที่มีนะครับ สเกิร์ตชิ้นข้างที่ผมบอกไปนะฮะนี่คือชิ้นนี้ คนที่มีรถที่ติดชิ้นนี้ระวังหน่อยคือ มันจะมีมุมอยู่ตรงนี้นะครับ พอมีมุมอยู่ตรงนี้เวลาเราเลี้ยว บางทีเนี่ยฟุตบาทเนี่ยต้องเผื่อวงเลี้ยวหน่อย พอเลี้ยวปุ๊บล้อเนี่ยมันปีนได้ แต่เวลากระแทกลงเนี่ยตรงชิ้นนี้จะแตก นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเผื่อวงเลี้ยวนิดนึงใครที่มีชิ้นนี้อยู่นะ มือจับสีดำกระจกมองข้างสีดำครับ เป็นแบบ cab เปิดได้นะครับ นี่ผมให้ดู แล้วก็ธรรมดาคือด้านหลังเนี่ยปกตินะบางคนบอกเฮ้ยทำไมไม่มีเบาะนั่ง เพราะจริงๆแล้วการเป็น cab เนี่ยมันไม่มีเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนช่องเก็บของ นะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ข้างหลังนี้ ส่วนที่ไปเป็นเบาะนั่งเนี่ยก็ไป adapt ไปปรับกันเอานะครับ ลายสติกเกอร์คาดมาถึงด้านข้างเลยนะฮะ ล้อหลังนะครับจะเห็นว่าตรงซุ้มล้อเนี่ยตรงกันตรงนี้จะยื่นออกมานิดนึงนะครับ มีมิติยื่นออกมาหน่อยถามว่าทำไม คือล้อเนี่ยจริงๆผมว่าเขาเผื่อให้ขยายหน้ายางได้อีกหน่อยแต่ว่าตรงชิ้นนี้ต้องยื่นออกมานิดเพราะว่าเวลาวิ่งแล้วมันตะกุยเนี่ยมันจะดีดมันจะสะบัดเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ต้องคอยกันเอาไว้นะครับ ไฟท้ายก้อนครับ อันนี้ถ้าถามผมผมชอบนะ ดูชัดๆเห็นชัดๆทะมัดทะแมงดีนะครับ ด้านหลัง มือจับ เปิดกระบะโลโก้ Ford แล้วก็มีสปอยเลอร์ชิ้นนี้นะครับ ไม่มี liner เพราะอะไรเพราะว่าพอเป็นตัว Street เนี่ย จะมีหูยึดให้นะครับขอหูยึดเนี่ยมีอยู่4จุด ในท้ายกระบะแต่ไม่มี liner คือสีเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถไปใครอยากจะไปใส่ liner เพิ่มเติมก็เอาผมมองว่าจริงๆเขาได้เรื่องของความสวยงามด้วยนะครับในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยผมอยากให้ดูอย่างนี้ เป็นเบาะปรับ manual จะเห็นว่ามือจับเนี่ยปรับ manual นะฮะ ไม่มีไฟฟ้าแต่ปรับ manual ได้4ทิศทางคืออะไร หน้าหลังเดินหน้านะครับเลื่อนเบาะเข้าออกก็อยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นตัวปรับเบาะ มีหน้าจอ ตรงกลาง8นิ้วนี่เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็มีตัวจอตรงกลางที่บอกรายละเอียดต่างๆ อย่าลืมว่าพอเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed ผมสตาร์ทเครื่องเกียร์ธรรมดาสตาร์ทเครื่องทุกครั้งเอาเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์นะครับจะได้ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็เท้าขวาเหยียบเบรกโยกเกียร์ดู ปึ๊บ แล้วเหยียบเบรกก็ปล่อยคลัตช์แล้วค่อยๆปล่อยแบบนี้นะฮะ เกียร์ธรรมดา6 speed ของ Ford นะครับ เกียร์ถอยหลังพอเป็น6 speed 1 2 3 4 5 6พอเกียร์ถอยหลังต้องยก shift ring ตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมนี่ถ้านี่เกียร์1ดันได้แค่นี้แต่พอผมยกเจ้าตัว shift ring ตัวนี้ขึ้นดันได้อีก อันนี้คือเกียร์ถอยหลัง ตอนนี้เข้าเกียร์ถอยแล้ว นะครับ นั้นดึงกลับมา shift ring มันจะดีด นะเพราะนั้นเนี่ยอย่าสับคืออย่าจะเผลอจับผิด ถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยต้องยก shift ring ขึ้นอันนี้เป็นเกียร์ถอยหลัง นะครับถ้างั้นแค่เกียร์1 2 3 4 5 6ก็ตามระบบของเขาไปนะครับความน่าสนใจของรถรุ่นนี้ผมว่า 1 เป็น limited นะครับมี300คันเท่านั้น 2 รถคันนี้จากที่ลองขับ เครื่องตัวนี้ ผมว่ายังสามารถไปปรับไป modify เพิ่มได้ นะถ้าเป็นผมนะ จริงๆ Ford ควรจะทำมาให้นะครับแต่ถ้าเมื่อ Ford เขาให้มาแค่นี้ถ้าซื้อรถคันนี้ไปอยากขับสนุกเพิ่มก็หากล่องสักใบท่อสักชุดหนึ่งกำลังดีแล้วก็อาจจะดูซีรีส์เปลี่ยนยางดูซะหน่อยนะครับให้แก้มมันให้หน้ามันกว้างขึ้นเพราะมันรองรับไว้ได้อยู่แล้วเพิ่มหน้ากว้างอีกสักนิดนึงก็น่าจะขับสนุกมากขึ้นครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ความแตกต่างคนที่อยากมีรถ รุ่น limited 300 คันที่ มีในโอกาสพิเศษนี้ครับ